บอกแมนยู อาย
กินอะไรมาเมื่อกี้นี่
บ่ได้ เจ็บก็เจ็บ
ยังไงครับ
บ่แม่นรอยเล็บถ้ามันเป็น
ไป อ่ะ
เล็บโค แมนบอกแมนยู
แม่มา ช่วยเขากัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา ฮักเดียวให้น้องแน่ น้องสาวเป็นโสด ทะเบียนสมรส บ่มีบ่
หักลึกหัวใจ เจ็บก็เจ็
ยังไงครับไป
บ ถ้ามันเป็น
อ่ะ
เล็บโค ถ้าสิเจ็บกว่านี้แม่นบอกแมนอยู่ ความรักของเราอ้ายลืมบ่ได้ ความรักของเรา อ้าย
กินอะไรมาเมื่อกี้นี่
บ่ได้ ไม่แปรงฟันสามวันแล้ว
จะเก็บไว้ทำอะไรครับ
เก็บไว้สร้างบ้านหินปูน
เก็บไว้สู้
พอทีนี้พอทีเดียวแล้วมันก็จะขูดขูดออกมาได้เป็นก้อนอะมึง
อันนั้นขี้ดังหรือหินปูน
บอกแมนอยู่ ความรักของเราอ้ายลืมบ่ได้